ติด จี พี เอส ด้วยป่ะ
ครับ
ฮะ ฮะเขาติดตรงไหน
อืม อย่างเขาลักรถไม่กินเหล้า
เฮ้ยรถไถติด จี พี เอส ไหม เฮ้ยนี่อ๋อนี่ไง เอาเวลาเราสตาร์ทนี่ไม่มีใบขับขี่รูปมันสตาร์ทติดหรือ
มันก็ห้องติดๆนั่นแหละ
ห้องฟีดเนาะ
บ่ อุ้ย ผมก็เพิ่งเคยรู้นะเนี่ยว่ารถไถติด จี พี เอส ได้อ่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับผมอยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับ
ไม่พยายามบ่จับดูหลายจับบ่ทำงาน
อู้ คลิปนี้จะพามาดูเครื่องหว่านขี้ไก่ อ่า ใส่กับ L เอ้ยไม่ใช่ดิใส่กับรุ่น M ครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เครื่องโรยขี้ไก่ เอ๊ะแปลกเนาะรถไถติด จี พี เอส ไหม เพิ่ง
วันนี้ลง
มันเป็นรถโรงงานบ่
รวบ
รถร่วมโรงงาน แต่เป็นรถเจ้าของ อู้ติด จี พี เอส ด้วยเว้ย ใช่เหรอ <coughs> อู้โรยแล้ว อู้ไปแล้วครับ โอ้หอมกุ๊บเลยบาทดิ <laughs> หอมแท้ โอ้วิ่งตามก็ประธานนอกบันนี้ขับขับเร็วบันนี้ โบ สงสัยว่าไปแค่ไม่ถึงฝั่งอะต้องหยุดอะ อันนี้เขารับจ้าง รับจ้างใช่ไหมนะ ไร่เท่าไหร่ เนี่ย
ยังไม่ได้คุยราคาเลย
เอามาก่อนใช่ไหม เอามาก่อน โอ้อันนี้เป็นขี้ไก่เดี๋ยวขี้ไก่มาจากไหนนี่ ปลูกได้กี่วันเลยนี่อ๋อตัวนี้
โอ้เป็นเดือนแล้ว
เดือนแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มขึ้นแล้วประมาณเดือนนึง
หนึ่งเดือน
ขึ้นยังไม่หมดหรอก
มาแล้วครับ อือ น่าจะใช้เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับเป็นการปั่น น่าจะมาใช้ พี ที โอ มวนกุ๊บบาทนี่ อู้ อู้ แบบนี้สบายครับไม่ต้องมาจ้างคน มาโรยนะ รถคันเดียวรับจบครับผม เครื่องโรยขี้ไก่ อู้ออกเยอะเหมือนกันครับ อุ้ยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูระบบนะครับว่าระบบเขาสั่งงาน แบบไหน เราไม่เห็น พี ที โอ นะ แต่คันนี้ติด จี พี เอส ครับ มวนปุ๊บ เอ๊ ใช้ระบบอะไรเนี่ย เอาไม่ได้ใช้ระบบ พี ที โอ ป่ะ
ใช้ระบบ
ปั๊มเลย
ไฮดรอลิก
อ๋อ ใช้ระบบให้
พี ที โอ เขาบอกว่ามันพังเร็ว
เหรอ
ดัดแปลงมาใหม่
อืมอันนี้ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกปั่นเลย
ครับ ก่อน
เออ
ระบบ เอ่อ พี ที โอ
เขาว่า พี ที โอ มันพังไวใช่ไหม
ครับเขาบอกว่ากระบอก มันมันกระแทกมันเขาเขาพูดเนาะ ก็เลยไปเปลี่ยนไฮดรอลิก
อ๋อ แพงไหมครับเนี่ยซื้อมัน
อันนี้หกหมื่น
หกหมื่น โอ้หกหมื่นก็ไม่แพงหรอก หกหมื่น
นี่นี่หกอย่างนี้ให้
<laughs> อ๋อมันเป็นฟันแบบนี้เองเนาะ ตีลง
อันนี้มันปรับได้อันนี้
เออเป็นเกลียวตรงนี้อ๋อเป็นเหมือนตัวตีเลย เออดีเลย
แต่มันที่จริงมันต้องกอง
กองเรารถถอยเสียบ
รถถอยเสียบเลย
ใช่ถอยถอยเสียบเลย
อ๋อ
ง่าย
มันจะง่าย
พูดถึงว่าพูดถึงว่ารถสิบล้อมาเขาปุ๊บเขาดำไว้เลยเนาะ
ครับ
อ่า
ถอยเสียบเลยเนาะ
อันนี้มาเป็นกระสอบแล้วก็ต้องมาตัดอันนี้ออกแล้วก็
อืมแล้ว
กระสอบแบบนี้มันต้องเป็นลัง
<laughs>
ได้แล้วอย่างนี้เขาว่าโอ้ยเขียนหน่อย
รับจ้างโรย อีหยัง
ยังล่ะ อันไม่มันแข้งขามันบอกงู
โอ้
ใจเบิดเลย
โอ้ตรงนี้ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกเลย อู้สเตอร์ใหญ่มากเลย เล็กปั่นใหญ่ครับ อืมแต่เขาว่าแบบนี้มันดีกว่า พี ที โอ
มีนหุ่นแล้วสองพวง
ใช้ไม่ยังไง
ลายเก่า
สายเก่า นี่ไง
หาหนองมัน
ตัวนี้ก็
บ่ยอมเอาให้เขาโทรเลยแม่มันโทรหาเองเลยแม่มึงหนอง
จะปั่น ปั่นปั่นลงนะ ปั่นโรยนะครับ
บ่ของคนอื่น
เออเจ๋งครับสุดยอดเลย
ได้ยิน คนเจ้าของเขาว่าเอาเบอร์มาเสียเอาเนี่ย
ใช้
บ่
ตัวนี้เป็นการปั่นเลย
ผ่านในหนาเขาว่า
แล้ว control
คือว่าผ่านในหนาจังได เขาก็เลยเห็นว่าเขาบอกเขาไปได้สามหมื่นแล้วเขาบ่ไป
แล้วใช้ control นี่ครับ
โอ้ตัวน้องกันนะ
เออ
อืมแจ๋ว เยี่ยม
แต่จะบาทเขาวะเออก็ใส่ทำลง
แต่ผม แต่ผมก็แปลกว่าคันนี้มีจี พี เอส ครับ
อันที่เป็นพวงแล้วมึงจังไงมึงก็ต้องย้ายอ่ะ
สุดยอดเลย
เจ้าของเขาจากเทพให้ตายใจมึงหน่อยมึงอยากเขาโทรหามันนะ
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ของไผ